สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับสาวบ้านโคกอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวบ้านโคกจะชวน พี่น้องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับบำรุงผักสวนครัว ในสวนนะจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าวิธีทำเฮ็ดจั่งใดนะจ้า ก่อนอื่นค่ะก็ต้องล้างขวดก่อนจ้าพี่น้อง ล้างให้สะอาดจ้า ขวดนี้เป็นขวดพลาสติกจ้า เล่นน้ำตอนเช้าจ้าพี่น้อง <laughs> อันนี้สาวบ้านโคกแค่ว่าใส่ขวดพลาสติกแต่ว่า น้ำส้มหรืออิหยังนะจ้า อิหยังก็ได้ น้ำโค้กขวดน้ำโค้กขวดนมจังซี่นะจ้า สาวบ้านโคกก็คือว่าล้างมารอบนึงแล้วจ้าแต่ว่าสาวบ้านโคก คือล้างให้ มาล้างให้เบิ่งนะจ้าว่าวิธีการ ของสาวบ้านโคกนะจ้าเฮ็ดจั่งใดนะจ้า วิธีของสาวบ้านโคกก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะจ้าพี่น้อง นี่ก็คือวิธี ที่สาวบ้านโคกเฮ็ด พอเราล้างขวดเพิ่น เสร็จแล้วนะจ้าพี่น้อง ใส่ชั้นแบบนี้นะจ้าพี่น้อง พอได้แบบนี้นะจ้า สาวบ้านโคกจะเอาไปตากแดดนะจ้า นี่สาวบ้านโคกเอาไว้ตากแดดพอแห้งแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าวิธีการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ้า จ้าพี่น้องมาเบิ่งวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของสาวบ้านโคกเลยจ้า ก่อนอื่นอุปกรณ์เฮานะจ้า อุปกรณ์ของเฮาจ้าพี่น้อง เฮามี กะปิจ้า นมเปรี้ยวจ้า แล้วก็ ไข่หนึ่งใบจ้า นมเปรี้ยวจะใส่ไปเลย เฮาใส่นมเปรี้ยวเพราะว่านมเปรี้ยวนี่มีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะจ้าพี่น้อง ไข่นี่คือโปรตีนนะจ้า ให้ผัก คือเฮาเฮ็ดกับข้าวนะจ้าพี่น้องแล้วก็กะปิจ้า กะปินี่ให้ความกรอบเลยรสชาติ สาวบ้านโคกคิดเอา <laughs> แต่ว่าได้ผลนะจ้าพี่น้องแล้วก็คนให้เข้ากันจ้า คนให้ละเอียดเลยจ้า น้ำนี้สาวบ้านโคกใส่น้ำทำตามธรรมชาติเด้อจ้า น้ำสะอาดเด้อจ้า เพราะว่าสีจะได้งามแล้วก็เพิ่นจะได้เป็นเหลวนะจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำตามธรรมชาติก็ใส่น้ำประปาก็ได้จ้า แต่ว่าใช้เวลาโดนนะจ้า ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนำจ้า ทางพี่สาวบ้านโคกบางเที่ยเฮ็ดก็ใช้เวลาโดนนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าบางเที่ยก็บ่ค่อยฮ้อนนะจ้า จุลินทรีย์นี่ต้องใช้แสงแดดนะจ้าพี่น้องเพิ่นจั่งค่อยเป็นเหลวนะจ้า นี่จ้าโอ้ กะปิยังบ่ละเอียดจ้าพี่น้อง ก็คือทุกอย่างแบบว่าให้ละเอียดนะจ้าพี่น้องโดยเฉพาะกะปินี้ นี่จ้ะได้แล้วจ้ะจะเป็นแบบนี้จ้ะ ง่ายๆจ้ะ นี่เฮากะ ขวดน้ำนะจ้ะ ขวดใหญ่ประมาณนี้น้ำอย่าใส่ให้เต็ม ขวดเด้อจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องพอเราได้ส่วนผสมแล้วจ้าเราก็หายใส่ขวดเลยจ้าพี่น้อง นี่สาวบ้านโคกใส่ อันนี้ก็คือว่า4 ลิตรเด้อจ้าขวดนี้4 ลิตรเด้อจ้า อย่างละ2ช้อนเด้อจ้าพี่น้อง น้ำนี่นั้นใส่นั่นอย่าเต็มขวดเด้อจ้าเพราะว่าเพื่อ เวลาเราต้องได้เขย่าขวดนะจ้าพี่น้อง เราก็ต้องเขย่าทุกมื้อเด้อจ้าแล้วก็เวลาเขย่าก่อนเขย่านั้น เราเปิดฝาให้ อันอากาศเพิ่นออกเด้อจ้าแล้วก็เขย่านะจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าหายเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาจ้าพี่น้อง ปิดฝาให้แน่นนะจ้าแล้วก็เราก็เขย่าจ้า พอเขย่าเสร็จแล้วเราไปตากแดดจ้าพี่น้อง เวลาตากแดดนอนตากแดดจังซี่เด้อจ้า ตากแดดแบบนี้นะจ้าแล้วก็มื้ออื่นเช้าเฮาก็ตื่นเช้าขึ้นมาเฮาก็มาเปิดฝา ให้ลมเพิ่นออกนะจ้า แล้วก็ปิดให้แน่นแล้วก็เขย่าจ้าแล้วก็วางไว้นะจ้า ทุกมื้อจ้ายามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงนะจ้าเฮ็ด แบบนี้นะจ้าจนว่าเพิ่นเปลี่ยนสีนะจ้าถ้าว่าเพิ่นเปลี่ยนสีแล้วก็ใช้ได้เลยจ้า บางเที่ยก็ใช้เวลาโดนบางเที่ยก็ใช้เวลาบึดเดียวนะจ้าแล้วแต่สภาพอากาศจ้าถ้า สมมุติว่าบ้านเฮาเนี่ยอาจสิเป็นเร็วนะจ้าแต่ทางพี่นั่นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะจ้า ก็จะประมาณนี้จ้าจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมติดตาม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดสูตรอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับสาวบ้านโคกนะจ้าทางใดก็สาวบ้านโคกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวบ้านโคกแหน่เด้อจ้าสำหรับวันนี้ก็พอส่ำนี้เด้อจ้า